เอาไปเลยกันต่อที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเปิดอ่านรำลึก ยี่สิบ ปี เหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียครับพร้อมทั้งวางดอกไม้สีขาวรำลึกถึงผู้สูญเสียครับ โดยเมื่อแรกแต่ว่านะครับที่โรงแรมเขาลักเมอริเอตบีชรีสอร์ทแอนด์สปานางซาซาบีดาไทยเซตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นประธานเปิดอ่านรำลึก ยี่สิบ ปีเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียนะครับนะ
อืม
โดยกล่าวว่าได้กล่าวต้อนรับนายชาญระวินรองเลขาธิการอาเซียนด้านประชาสังคมวัฒนธรรมอาเซียนพันเอกมูฮัมหมัดแฮริสราชินีบินฮาจิมูดามินนะครับผู้อำนวยการศูนย์ จัดการภัยพิบัติแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ทางด้านของเนการาบูนาบูไนรุสลามนะครับประธานคณะกรรมการอาเซียนด้านการจัดการภัยพิบัตินะครับแล้วก็มีทางด้านของ ทูตนะครับของสหภาพยุโรปนะแล้วก็มีทางด้านของ
อืม
ผู้แทนจากโครงการพัฒนาสหประชาชาติประจำประเทศไทยมีแขกผู้มีเกียรติทางในและต่างประเทศได้เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้
อืม ค่ะซึ่งภายในงานเขาก็มีการเปิดวิดีทัศน์รำลึกอาเซียนครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียโดยศูนย์ประสานงานอาเซียนค่ะได้ให้ความร่วมมือด้านมนุษยธรรมและก็วิดีทัศน์รำลึกครบรอบ ยี่สิบ ปีค่ะเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดีย
อืม
โดยโครงการพัฒนาแห่งชาติสหประชาชาติเนี่ยค่ะมีการวางดอกไม้จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะรำลึกถึงผู้สูญเสียในครั้งนี้ค่ะโดยทุกคนในห้องประชุมนะก็พร้อมกันยืนเพื่อแสดงความเคารพต่อผู้สูญเสียค่ะพร้อมกันนี้นะคะบริเวณที่อนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มจังหวัดพังงาเองก็มีประชาชนทางชาวไทยและต่างชาตินี่แหละค่ะเดินทางมาวางดอกไม้เพื่อรำลึกถึงผู้สูญเสียกับการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ
อืม